ส่วนถ้าใครสนใจตึกนี้นะคะ พี่ว่าโคตรคุ้มเลยตั้ม
ครับ วิวสวยวิวคุ้มมาก ตึกโครงสร้างเนี่ย 27 ปี ความคงทน ความแข็งแกร่งเนี่ย อยู่ได้อีกนานหลายปีเลย
ตั้ม
ครับผม
ตั้มจะพาพี่ไปไหนตอนเนี้ย
ตอนนี้นะฮะตั้มจะพาไปที่โครงการธนาซิตี้นะฮะซึ่งตั้งอยู่บางนาตราดกม
ค่ะ ค่ะ
14 นะฮะแล้วก็ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับพี่นันเรียกว่าคอนโด
ค่ะ อืม
Prestige Condo
ค่ะ
นะครับซึ่งคอนโดนี้นะฮะมีทั้งหมด 6 ตึกด้วยกัน แต่ห้องที่เราจะพาไปชมเนี่ยอยู่ที่ตึก
ค่ะ
5 นะครับ
อืม
เดี๋ยวตามมาเลยนะครับ
ค่ะ
ครับผมพี่นันนะฮะตอนนี้เราอยู่ชั้นที่ 11 แล้วนะฮะประตูที่เข้ามาเมื่อกี้คือเป็นทางเข้าของชั้น 11 นะครับ
ค่ะตั้ม ค่ะ อืม
ในส่วนของชั้นนี้นะฮะก็คือมีทั้งหมด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำด้วยกัน
ใช่ค่ะตั้ม
นะฮะแล้วก็ยังมีห้องแม่บ้าน ซึ่งแยกเป็นครัวแม่บ้าน
ใช่
แล้วก็ห้องน้ำแม่บ้านด้วย
ใช่ค่ะ
นะฮะพี่นันครับพื้นเนี่ยฮะปูด้วยอะไรครับ
ค่ะ ปูด้วยปาเก้ค่ะตั้ม
ครับ
ส่วนชั้นล่างเนี่ยเขาจะแบ่งแยกออกเป็นโซนให้
ครับ
นะคะตั้มด้านข้างเราที่เราเห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นโซนของที่นั่งเล่น
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็จะมีนั่งชมวิวดื่มน้ำสบายๆค่ะตั้มส่วนด้านหน้าของเราเนี่ยก็จะเป็นระเบียง
บาร์ แล้วก็ ครับผมระเบียงนี่คือบอกได้เลยว่ากว้างมากๆเลยนะฮะและแค่เราเดินมาแค่นี้นะฮะลมโกกเลยนะครับ
ค่ะ ใช้เป็นวิวว่าหลักล้านได้ไหมตั้ม
ได้เลยฮะวิวสวยวิวคุ้มมากและที่สำคัญเนี่ยเจ้าของเขาติดเป็นตะข่ายนกให้ด้วยนะฮะ
เออ ใช่ ใช่ค่ะกันนกเข้ามา
กันนกเข้ามา
ค่ะ
ด้านล่างเนี่ยเป็นสระว่ายน้ำแล้วมองไปตรงนู้นนะฮะเป็นสนามกอล์ฟ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
กว้างขวางเลยนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อตั้ม
เดี๋ยวตั้มพาไปชมในส่วนของห้องครัว
ค่ะ
นะฮะแค่เราเดินเข้ามานี่ฮะนี่คือแต่งสวยเลยนะฮะเป็นแบบโค้ง
ค่ะ อืม ใช่
ใช่แล้วก็ครัวที่เราเห็นเนี่ยเป็นครัว built-in สวยเลยกว้างมากๆเลยพื้นที่ใช้สอยเยอะเลย
ค่ะ เขาทำโค้งตามห้องเลยนะคะพี่ว่าออกแบบดีไซน์สวยมากเลยตั้ม
ครับ โอ้ครับพี่นันครับแล้วพื้นเนี่ยคือมันต่างจากที่เมื่อกี้อันนี้ปูด้วยอะไรครับพี่นัน
อ่า ปูด้วยหินแกรนิตค่ะ
โอ้คือว่าคงทนสวยเลยนะฮะ
อืม ส่วนด้านข้างค่ะตั้ม
อันนี้เป็นในส่วนของห้องแม่บ้านนะฮะที่อยากบอกไปว่าคือห้องแม่บ้านเนี่ยมี
ค่ะ
ห้องครัวแยกห้องน้ำแยกให้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ถ้าใครไม่อยากทำเป็นห้องแม่บ้านก็สามารถทำเป็นห้องซักรีดได้
ดีมากๆเลย อ๋อฮะ
ห้องซักล้างได้เลยนะคะ
ครับผม
ค่ะ
พี่นันฮะตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น 12 แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ชั้น 12 เนี่ยมีทั้งหมด 3 ห้องนอนแล้วก็ 3 ห้องน้ำด้วยกัน
ค่ะตั้ม
นะฮะด้านขวาซ้ายมือเราเนี่ยเอาที่ซ้ายก่อนนะฮะเป็น master bedroom
ซ้ายมือของเราอืม ใช่ค่ะ
มีห้องน้ำในตัวแล้วก็พื้นเนี่ยปูด้วยอะไรครับพี่นัน
ไกรนิโต้ค่ะ
แกรนิโต้นะฮะ
ส่วนด้านขวามือของพี่นั้นก็จะเป็นห้องนอนเล็กนะคะ
ครับ
ปูด้วยปาเก้
ปาเก้
ชั้นบนเนี่ยเขาจะปูปาเก้เกือบทั้งหมดทั้งห้องโถงเลยนะคะตั้มค่ะ
ครับ โอ้โหครับผม
อืม
ขวามือของเราเป็นในส่วนของห้องโถงนะฮะห้องโถง
ค่ะ
living room นะครับถัดมาทางซ้ายมือเนี่ยเป็นบาร์ นะฮะนั่งดื่มนั่งชิลได้เลย
พักผ่อนได้สบายๆค่ะ
นะครับ ใช่ครับอ้อด้านหน้าครับพี่นันตรงฝั่งนี้ครับเป็นอีกหนึ่งห้องนอนของเราซึ่งห้องนอนเนี้ยมีห้องน้ำด้วยก็คือห้องน้ำเนี่ยเข้าได้2ทางด้วยกัน
ใช่ ค่ะใช่ค่ะตั้ม
และยังมีอ่างอาบน้ำให้ด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับ
ตอนนี้เราอยู่ชั้นบนเนี่ยค่อนข้างกว้างขวางสบายๆ
ครับ ครับผม
ส่วน ด้านล่างของเราเนี่ยจะเป็น double volume ถ้ามองขึ้นมาข้างบนนะคะ
ครับ ก็คือ
ค่ะ
Duplex
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
โอ้โหแล้วก็วิวเมื่อฮะวิวเหมือนกันกับชั้น 11 เลยนะฮะมองไปก็เป็นสนามกอล์ฟนะครับ
ใช่ค่ะ
พี่นันครับส่วนกลางของที่นี่นะฮะก็จะมีสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำนี่เป็นระบบอะไรครับพี่นัน
จ้ะ ค่ะ ระบบคลอรีนค่ะตั้มค่ะ
ครับผมแล้วก็ถัดไปที่เรามองเห็นขวามือของเราเนี่ยฮะ
เดินข้ามถนนไปแค่นั้นเอง
เดินไม่กี่ก้าวนะครับก็เป็นในส่วนของสนามกอล์ฟและ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอบโจทย์มากๆเลยคนที่ชอบเล่นกอล์ฟ
เล่นกอล์ฟตีกอล์ฟสบายเลยค่ะ
ใช่ครับใช่อ่ะพี่นันเดี๋ยวตั้มสรุปอีกรอบนึงในส่วนของห้องที่พาชมเมื่อกี้
ค่ะ ค่ะตั้ม ค่ะ
นะครับห้องเนี่ยเป็นแบบ Duplex นะฮะ
ค่ะตั้ม
มีอยู่ชั้น 11 กับชั้น 12 นะครับพื้นที่ใช้สอยเนี่ยอยู่ที่
ค่ะ
309.06 ตารางเมตรด้วยกัน
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ส่วนถ้าใครสนใจตึกนี้นะคะพี่ว่าโคตรคุ้มเลยตั้มเพราะอะไรรู้ไหม
ครับ ครับ เพราะอะไรฮะ
เป็น Duplex ห้องใหญ่มากเหมือนบ้านเลยอะค่ะ
ใช่ ใช่ฮะคือแค่ซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้านิดหน่อยมีการ
อืม
renovate หน่อย
ใช่ใช่
นะฮะต่อให้ตึกโครงสร้างเนี่ย27 ปีก็ตามนะครับแต่ความคงทนความแข็งแกร่งเนี่ยอยู่ได้อีกนานหลายปีเลยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถติดต่อผ่านมาที่ช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายนี้นะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้เรา2คนช่องบ้านของขวัญนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีคัะ
ขอบคุณคร บเจอกั่นครับ